ทำดอกกุหลาบจากไม้ประดับและผักในบ้านค่ะ อันนี้นะคะไม้ประดับต้นเพชรประเสริฐหรือว่าหมากผู้หมากเมียนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาตัดแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วใช้ครึ่งเดียว ครึ่งหนึ่งก็จะได้ดอกหนึ่งนะคะ พับแบบนี้นะคะ พับลง แล้วก็ม้วนม้วนเข้าให้เป็นแกนกลางของกลีบดอกนะคะ จากนั้นเราก็จะม้วนลงนะคะ จะม้วนลงมาเรื่อยๆนะคะ ม้วนม้วนหนึ่งสองแล้วก็บิด ม้วนม้วนหนึ่งสองแล้วก็บิด ทำแบบนี้รอบไปเรื่อยๆนะคะ มือซ้ายเราก็คอยพยุงนะคะ กดเขาหน่อย บีบไว้หน่อยให้เขาอยู่ทรงนะคะ แล้วมือขวาเราก็บิดไปเรื่อยๆ ม้วนอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งสองแล้วก็บิด นี่เสร็จแล้วหนึ่งดอกค่ะ เดี๋ยวจะใช้ แม็กเย็บติดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วหนึ่งดอก เราทำช่อดอกไม้ กระทงไม่มีดอกไม้ไปเวียนเทียนแบบนี้เราใช้แทนได้เลยนะคะ เป็นไม้ประดับในบ้าน อันนี้ใบข่านะคะ ใบข่า อ่อนๆ ลองมาใช้ดู ใบข่าก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ไม่แตกด้วย ใบข่าสีสวยนะคะ ใบอ่อน เนี่ยค่ะ ม้วนแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็พับลง เราจะบิดออกอย่างเดียวนะคะ เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็พับลง ม้วนหนึ่งสองแล้วก็พับลง ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้สีเขียวอ่อนของ ดอกกุหลาบจากใบข่า อันนี้เราทำไว้บ้างแล้วนะคะ มีทั้งหมด 5 กลีบ ที่ทำไว้ เรียบร้อยค่ะ